สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชีวิตอิสระ 88 โดยผมแซมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องวิธีการกรอกแบบฟอร์มใบผ่านตม.ลาวนะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเรื่องง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องเอามาลงก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะเพราะบางที ถ้าเราภาษาลาวมันใกล้เคียงครับกับภาษาไทยเราแต่ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆเอางี้แล้วกันแซมจะมาแบบให้ชัดเจนเลยดีกว่าเพราะบางทีถ้าคุณเข้าทางด่านไหนออกทางด่านไหนคุณจะได้ต้องได้แจ้งเขาตั้งแต่ต้นด้วยนะครับเวลาที่จะเข้าจะออกเนาะอันนี้จะเป็นประเทศลาวนี่ประตูไซนะครับที่ประเทศลาวครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่านี่คือเป็นแบบฟอร์มของเขานะครับมันจะมีอยู่1 1 1มันจะมี2ซีกครับ2ฝั่งฝั่งแรกมันก็จะเป็น entry ก็คือการเข้าประเทศลาวอันที่2ก็คือการออกประเทศลาวกรณีที่คุณนำรถเข้าลาวคุณต้องเขียนนะครับคุณเข้าทางด่านไหนแล้วคุณจะเอารถไปออกด่านไหนถ้าเกิดว่าคุณเอารถเข้าด่านนี้แล้วไปออกอีกด่านหนึ่งระวังค่าปรับนะครับถ้าคุณไม่ได้แจ้งนะครับถ้าคุณไม่ได้แจ้งนะครับอันนี้ต้องบางทีทริคเล็กๆน้อยๆก็ควรจะทราบกันด้วยนะครับทราบกันไว้ก็ดีครับ โอเคทีนี้แบบฟอร์มก็เป็นยังไงล่ะ มันก็จะมีทั้งหมด23 จุดนะ จุดแรกไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอันแรกข้างบนเนี่ยนะอันแรกก็คือ คุณเข้าทางด่านไหนนะอันแรกคุณเข้าทางด่านไหนอย่างท่าหนองคายก็เป็นท่านาแล้งนะครับอันที่2ก็คือนามสกุลนะนามสกุลคุณต้องใส่นามสกุลคุณก่อนนะอันที่3ก็คือชื่อของคุณนะชื่อของคุณส่วนอันที่4ก็จะเป็นเพศนะครับเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะครับก็ติ๊กไปตรงสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะครับติ๊กเข้าไปตรงนั้นนะครับ มองเห็นกันไหมถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมขยายให้ดีกว่า ขยายภาพขึ้นมา จะได้มองเห็น ขยายยังไงล่ะ โอเคไม่เป็นไรให้รู้ว่าไอ้ที่อันที่4เนี่ยนะก็คือเพศจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับก็ติ๊กไปตรงนั้น ส่วนอันที่5ครับตรงมุมนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่าเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิด ส่วนอันที่6ตรงนี้นะครับอันที่6ตรงนี้ก็คือสถานที่เกิดนะครับสถานที่เกิดคุณเกิดอยู่จังหวัดอะไรนะครับ อันที่7ก็คือคุณสัญชาติอะไรสัญชาติอะไรเชื้อชาติอะไรนะครับอันที่8ก็คือคุณทำอาชีพอะไรมุมนี้จะเป็นอันที่8ก็คือคุณทำอาชีพอะไรนะครับ อันที่9นะครับอันที่9นะครับส่วนข้อที่9ก็คือ หนังสือผ่านแดนเลขที่เท่าไหร่ในหนังสือผ่านแดนก็คือหมายเลขพาสปอร์ตของคุณนั่นแหละผมเอามาตรงนี้เลยนะแต่ผมเขียนหมายเลขไปหมดละจะได้มองเห็นอันที่9ก็คือ ตามกันไปแล้วกันอันที่9ก็คือหนังสือผ่านแดนก็คือหมายเลขพาสปอร์ตของคุณนั่นแหละหมายเลขพาสปอร์ตอะไรนะครับส่วนอันที่10มาทางนี้เลยนะครับอันที่10ก็คือวันหมดอายุของพาสปอร์ตของคุณนะครับอันที่11เขาบอกว่า พาสปอร์ตของคุณลงวันที่เท่าไหร่นะลงวันที่เท่าไหร่นะครับ อันที่ 12 นะครับ ออกให้ที่ไหน นะครับ ออกให้ที่ไหน นะครับ แต่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะเขาไม่ได้เขียนภาษาไทยนะเขียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อันที่ 13 นะครับ 13 ก็คือสมมติกรณีที่คุณทำงานที่ประเทศลาวนะครับ คุณมีวีซ่านะครับ เลขที่วีซ่าของคุณวีซ่าเลขที่อะไรนะครับ 14 ก็คือลงวันที่เท่าไหร่ในวีซ่าของคุณนะครับ แล้วก็ออกให้ที่ไหนนะครับ อันที่ 15 ออกให้ที่ไหน ส่วนอันที่ 16 เนี่ยก็คือที่อยู่ในประเทศลาวของคุณอะที่อยู่ในประเทศลาวของคุณ ที่อยู่ที่ไหน คุณจะไปพักที่ไหน ถ้าพักในโรงแรมก็บอกว่าพักโรงแรมไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วน 17 เนี่ยจุดประสงค์ที่เข้ามาในประเทศลาว มันก็จะมีช่องให้ติ๊กครับ อันแรกก็คือการทูตนะครับ อันต่อมาก็คือ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลนะครับ อันที่ต่อมาก็คือ visit ก็คือการเข้ามาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของbusiness ก็คือมารูปแบบของธุรกิจ อันต่อมาก็รูปแบบของการท่องเที่ยว ถ้าเราท่องเที่ยวก็ติ๊กเข้าไปที่ท่องเที่ยวนะครับ หรืออันต่อมาก็คือ transit ก็คือคุณผ่านเพื่อที่จะบินไปประเทศอื่นต่อนะ แต่ผ่านประเทศลาวก่อนอะไรเงี้ยครับ โอเค ทีนี้มาข้อที่ 18 นะ 18 คุณเดินทางมาด้วยอะไรครับนะคุณเดินทางมาด้วยอะไร นะครับก็จะมีเดินทางมาด้วย flight นะคุณก็เขียน flight number เข้าไป รถก็รถทะเบียนอะไรนะหรือรถบัส คุณมาด้วยรถบัส number อะไร ก็ต้องเขียนเข้าไปด้วยนะครับ อันที่ 20 ครับ อันที่ 19 คุณเดินทางจากไหนมานะครับ เดินทางมาจากที่ไหนนะครับ ระบุด้วยสมมติคุณมาจากอุดรนี่ครับ มาจากอุดรจากขอนแก่นหรือมาจากกรุงเทพก็ว่ากันไป แล้วก็เขาจะถามว่าเดินทางเป็นกลุ่มคณะท่องเที่ยวหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ไปกลุ่มคณะก็ไปคนเดียวก็ตอบว่า no นะครับ ตอบว่า no นะครับ ส่วนข้อ 21 เนี่ยเขาก็จะถามว่าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในประเทศลาวของคุณเบอร์อะไรนะครับ เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ 22 ก็คือลายเซ็นนะครับ 22 ลายเซ็น ส่วนตรงนี้ก็คือ 23 ก็คือวันที่ที่คุณเข้าประเทศลาวนั่นเองนะครับ วันที่ที่คุณเข้าประเทศลาวนะครับ ตรงนี้ครับ โอเค นี่คือหน้าในส่วนของentry นะครับ arrival นะครับ ก็คือการเข้าประเทศลาวนะครับ เป็นทั้งหมด 23 จุดนะครับ 23 จุด ส่วนการที่คุณจะออกจากประเทศลาวนะครับ ออกจากประเทศลาวนะครับ มีอีกหน้าหนึ่งนะครับ อีกหน้าหนึ่งไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยหน้าเนี่ยครับนะการออกจากประเทศลาวนะครับ ออกประเทศลาว อันแรกที่คุณจะต้องเขียนก็คืออะไรครับ อันแรกตัวแรกเลยนะก็คือ คุณออกด่านไหนล่ะ คุณเข้ามาทางด่านท่านาแล้งก็ออกท่านาแล้งนะครับ อันต่อมาอันที่2ครับก็คือ นามสกุลนะครับต้องใส่นามสกุลก่อนนะครับ อันที่ 3 ก็ต้องใส่เป็นชื่อนะครับ ส่วนอันที่ 4 ครับจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิด อันที่ 5 ก็คือสถานที่เกิดนะครับสถานที่เกิด อันที่ 6 เพศหญิงหรือเพศชายก็ติ๊กเข้าไปนะครับ อันที่ 6 ส่วนอันที่ 7 เนี่ยก็จะเป็นสัญชาติอะไรนะคุณเป็นสัญชาติอะไรนะครับ อันที่ 8 อาชีพของคุณทำอาชีพอะไรนะครับ ส่วนที่ 9 ก็วันที่นะที่คุณเดินทางออกจากประเทศลาวนะครับ อันที่ 10 ครับก็คือพาสปอร์ตของคุณเลขที่เท่าไหร่ หรือหนังสือผ่านแดนของคุณเลขที่เท่าไหร่นะครับ อันที่ 11 ครับก็ในเรื่องของ ลงวันที่ที่หนังสือผ่านแดนของคุณนั่นแหละนะหรือลงวันที่ของพาสปอร์ตของคุณลงวันที่เท่าไหร่ วันที่ทำนั่นแหละนะครับ อันที่ 12 ครับออกให้ที่ไหนนะครับออกให้ที่ไหนนะครับ อันที่ 13 ก็คือลายเซ็นของคุณนะครับ 13 ลายเซ็นของคุณ 14 ก็คือในส่วนของ สถานที่ล่าสุดนะครับ คุณพักอยู่ที่ไหนนะในประเทศลาวก่อนที่จะออกมาที่ด่านเนี่ยคุณพักที่ไหนคุณไปที่ไหนมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็สำหรับเจ้าหน้าที่ของเขานะครับมุมฝั่งนี้ก็ต้องไปยุ่งกับเขานะครับโอเค ง่ายๆนะครับสำหรับ ใบ ทางเข้าของประเทศลาวนะครับใบ departure arrival แล้วก็ departure นะครับมี 2 ส่วนนะมี 2 ส่วน ส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกรอกให้ถูกต้องว่าคุณเข้าทางไหนและคุณจะออกที่ไหนนะออกไปไหนนะครับ เข้าทางท่านาแล้งก็ออกท่านาแล้ง แต่ถ้าคุณจะเข้าท่านาแล้งแล้วก็ไปออกอีกเส้นทางหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเขียนบอกด้วยนะเพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีค่าปรับนะค่าปรับที่ไม่ได้แจ้งเขาตั้งแต่ต้นนะครับนะฝากเอาไว้นะครับ นี่คือนะครับ การแบ่งปันในเรื่องของการกรอกเอกสารนะครับแบบฟอร์มเข้าประเทศลาวนะครับหวังว่าถ้าท่านไหนที่ทราบแล้วก็เลื่อนผ่านนะครับ แต่ คลิปนี้นะทำสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ บางทีก็อ่านภาษาลาวไม่ออกนะครับ ก็ให้ทราบเอาไว้นะครับว่า หลักๆแล้วมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามครับ
เอาให้เห็นกันชัดๆอีกสักรอบนะครับ เกี่ยวกับเอกสารนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 23 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ arrival นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอกสารในส่วนของ departure การออกจากประเทศลาว ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ